นักเรียนทราบไหมว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแม่น้ำไนล์เป็นอย่างไรบ้าง แม่น้ำไนล์สายน้ำศักดิ์สิทธิ์ ปลุกตำนานอียิปต์ให้มีชีวิตอีกครั้ง แม่น้ำไนล์ถือเป็นหนึ่งในมหาสมุทรน้ำจืดที่ยิ่งใหญ่ แม่น้ำแห่งนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งชีวิตและความอุดมสมบูรณ์ในดินแดนอียิปต์โบราณ ข้ามีชีวิตมาตั้งแต่ก่อนพวกเจ้าจะสร้างพีระมิด น้ำของข้าไหลมาหล่อเลี้ยงแผ่นดิน ให้ข้าวสาลีงอกงาม และทุกฤดูกาลข้าคือสายเลือดแห่งอียิปต์
ฝ่าบาท ข่าวลือว่าปีนี้น้ำจะท่วมในพื้นที่ ข้าวอาจขาดแคลน
น้ำบ่อเทพมาดี แต่ถ้าพอน้ำหายไป ประชาชนเราจะเป็นเช่นไร
เราก็อาจจะต้องสร้างคลองเพื่อเก็บน้ำและแจกจ่ายอย่างชาว
แม่น้ำไนล์ไม่ได้เป็นเพียงแค่สายน้ำที่มีความยาวและอุดมสมบูรณ์เท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความตายและการเกิดใหม่ในความเชื่อของชาวอียิปต์โบราณ ชาวอียิปต์เชื่อว่าแม่น้ำไนล์เป็นทางผ่านของวิญญาณจากโลกสู่หน้า ซึ่งการไหลของน้ำที่ขึ้นและลงในแต่ฤดูกาลนั้นเป็นสัญลักษณ์ของวัฏจักรแห่งชีวิต
เราต้องสร้างพีระมิดให้สูงที่สุดเพื่อให้ชื่อของพระองค์ลอยสู่สวรรค์
แต่ท่าน น้ำในนาเริ่มแห้งแล้ว พวกเรากำลังลำบาก
งานนี้เป็นเกียรติของอียิปต์ ใครปฏิเสธถือว่าเป็นการหมิ่นประมาท
หินสูงขึ้นแต่น้ำลดลง พวกเจ้าจะเลือกร่างนิรันดร์หรือชีวิตแค่ชั่วคราว
แม่น้ำนี้ไม่ใช่ของเจ้าเท่านั้น พวกข้าทางใต้ก็ต้องใช้มันเดินทางค้าขาย
ขาดทางรถเรือก็เดินไม่ได้ ถ้าพ่อค้าไม่มีน้ำ ถ้าต้องมีข้าว พวกเราจะพึ่งพากัน
ข้าจะสั่งหยุดงานพีระมิดบางส่วนเพื่อดำเนินงานมาสร้างระบบชลประทาน
ฝ่าบาท การหยุดงานจะทำให้พระองค์ถูกลืม และศัตรูจะเห็นว่าท่านสิ้นพลัง
ชื่อเสียงจะไม่มีความหมายหากประชาชนอดตาย
ข้าขอเตือน ผู้ที่ขัดขวางพิธีแห่งบรรพชนจะถูกสาปแช่ง
ข้าไม่รู้ว่าฝั่งขุนนางจะเลือกอะไร แต่ข้ารู้ว่าเราต้องมีน้ำ
โอ้เทพฮาปี โปรดมอบน้ำให้เรา
ข้าไม่ให้พรแก่ผู้ที่ทะเลาะกัน ข้าให้แก่ผู้ที่ร่วมมือ รักษาและเคารพกัน
เราจะสร้างคลองหลวงแม่น้ำไนล์เพื่อเลี้ยงทั้งนาและก็การค้าต่างๆ ส่วนพีระมิดจะเดินข้างต่อไป แต่ชีวิตเราต้องมาก่อนนะ
ข้าจะบันทึกไว้ว่าในรัชกาลนี้น้ำคือหัวใจ และความสามัคคีคือเลือด
พวกเจ้ามาจากข้า และสู่ข้ากลับไป ตราบใดที่น้ำยังไหล เรื่องราวของอียิปต์จะไม่เลือนหาย
Promise that nobody's gonna love you like me. My song is a slam screen doors, making night, tapping on your window. Back before you lost the one real thing you've ever known. Just take it and I'm so curious at you for making me feel this way. Don't pretend it's such a mystery. Think about the place where you first met me. Fighting it only your army. Damned if I do, give a damn what people say. Isn't it, isn't it, isn't it? I think that it's best.